สวัสดีค่ะทุกคนมาค่ะ นี่นะคะ หุงข้าวเสร็จแล้วนะคะเอ่อข้าวชิมนะคะ เห็ดหอมค่ะ หุงข้าวเห็ดหอมนะคะ แล้วก็ ย่างนะคะ อุ้ย อบ อบนะคะ อบเห็ดหอมค่ะ มัตสึทาเกะนะคะ เห็ดสวีเดน เรามากินไปด้วยกันนะคะ นี่นะคะ เห็ดหอม อืม ครั้งแรกเลยนะคะ อืม นี่นะคะ อันนี้อร่อยมากค่ะ อืม สรัญญาอุ้ย <laughs> อืม อร่อยนะคะ เราก็กินเหมือนคนญี่ปุ่นเลยนะคะ กินตะเกียบค่ะ ตะกรุบตะกับดีนะคะ อืม อันนี้เห็ดหอม เห็ดหอมเอ่อ หนึ่งอันนะคะ เรากินให้เข้าบรรยากาศนะคะ อืมอร่อยมากค่ะ แนะนำเลยนะคะ อืม หอม อร่อยชื่นใจยังไงไม่รู้ค่ะ ถ้าให้ส่วนตัว ชอบอบนะคะ มันอร่อย เรา ต้องกินก่อนใช่ไหมคะ แล้วเราค่อย ได้ได้คุยถูกค่ะ อืม อืม อร่อยค่ะ อืม อยากให้คนทั้งโลกรู้นะคะว่ากำลังอยากกินเห็ดหอม อืม อร่อยมากค่ะ อบ อบแค่ สิบนาทีนะคะ เมื่อกี้นี้ อร่อยมากค่ะ นี่นะคะ ที่นี่ รู้เหลียวสวีเดนนะคะ Saranya Thaemphudsa กินแล้วนะคะ เห็ดหอม อร่อยมากค่ะ อืม อืม อร่อย อืม ครั้งแรกนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ อืม อืม อันนี้ก็ใส่แค่เกลือนะคะ ใส่เกลือแล้วก็น้ำมันนะคะ ข้าวก็ใส่ซอสค่ะ เหยาะซอสแล้วก็เหยาะน้ำมันนะคะ ทำตามที่เราต้องการเลยค่ะ อืม อร่อยมาก อืม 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 อร่อยค่ะ อืม เห็ดหนึ่งดอกก็หมดนะคะ <laughs> เขากินอย่างนี้นะคะ แบบที่มันกินเขาก็จะกินแบบนี้นะคะ <laughs> นี่นะคะหมดแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ